สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับช่อง Lookmee Channel วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็เราจะมาทำคอนเทนต์หนึ่งที่เราอยากทำมาก เราอยากแกล้งแฟนนะครับผม ก็จะแบบว่าถ้าเขาพูดอะไรมา เราก็จะพูดตามเขาเลย แบบอยากทำมากเลยคอนเทนต์นี้ แบบเขาพูดอะไรมาเราก็จะพูดตามเขา ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ กดไลค์รัวๆเลยกดไลค์ ไลค์รัวๆเลยนะ แล้วก็กด subscribe ในช่อง YouTube ของลูกหมี Channel นะ กดกระดิ่งนะ ติ๊ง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 นะ โอเคนะครับผม ใครชอบ เราไปดูกันเลย
ถ่ายอะไร
ถ่ายอะไร
พี่ Mind ลืมกระดาษ
มาลืมกระดาษ
โอเคถ่ายกระดาษส่งมาด้วย
โอเค ถ่ายกระดาษส่งมาด้วย
กูวางโทรศัพท์แล้ว
กูวางตรงเออ
สรุปใครตามใครอ่ะ
สรุปตามให้ตามไงอ่ะ
ไป
ไป
ไปเลยมีเมคอัพ
ไปเลยหมีเหม็นอาบ
เป็นเปรี้ยว
เหม็นเปรี้ยว
เป็นเขียว
เหม็นเขียว
เมื่อคืนก็ไปอาบน้ำ